เอาให้ทาง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
ข้าวปุ้นเคยกินอยู่บ่ข้าวปุ้น เคยกิน
เคยกินอยู่
แต่โดนแล้วเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่เคยกิน กินอยู่ไส
เข้ามาขาย
เอามาขายบ่อ๋อ อันนี้คือทางเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดเองแม่ข่อยเองหั้นแหละเฮ็ดทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สมทบมา1,000 บาทเฮ็ดข้าวปุ้นไปให้แต่ละครอบครัวพี่น้องเนาะไปเยี่ยมไปยาม ดังเลยเนาะ
แม่ทอกใส่ถ้วยกินแล้ว
เอาลองเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งเอาชิมเบิ่งชิมเบิ่งเอาชิมเบิ่งถุงหนึงเอาชิมเบิ่งเอิ้น
โดย
FC กินนำมาเด้อ FC โอ้กินแต่แซ่บแท้อันนี้
ครับ
พอดีแซ่บอยู่บ่
ครับ
โอ้แซ่บอยู่เอากินซะแซ่บก็เอาเฮ้ยเดี๋ยวเขาลืมถามเจ้าเจ้ากินได้ซะบ่ ฮะ
กินได้คือก็เคยกินมา
กินได้บ่เจ้า เฮ้ยอย่าว่าบันผิดข่อยก็
เขาบ่ได้ใส่ปลาแดกบ่ใส่หยัง
โอ้ยใส่ได้ บ่ได้ได้กินปอจะกินจะคำกินนี่เนาะ ใช้ปากคือหอมแท้นี่ฮะคือบ่เจาะออกอีกเนี่ยเป็น <laughs> ลองเบิ่งดูลองป้อนเบิ่งดูมันสิกินได้บ่ หำทงน้อยพี่น้อง ฮึบฮึบครับบ่ เรียบร้อยหากสัตว์ออกไปจัก <laughs> แขนหำ อ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง หลังจากมาแต่เยี่ยมยาม แม่ น้องแก๊สหรือว่าแม่เฒ่าน้องเอสนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็สิลงมาพี่แหละเพื่อนน้องไส้เพิ่นว่าซั่นซะเนาะพี่น้องก็สิมาเยี่ยมมายามทางน้องไส้แล้วก็แม่เพิ่นนั่นแหละก็เอา ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นคือเก่าคือเดิมนั่นแหละเนาะพี่น้อง มาให้มาฝากมาต้อนเพิ่นว่าซั่นซะเนาะสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นกิน เคยกินอยู่บ่ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนี่แหละเนาะพี่น้องก็คือทางผู้ใหญ่ใจดีเฮานั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือทางแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ให้บ่าวน้อยเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ฝากเงินมาให้1,000 บาทเนาะพี่น้องเฮ็ดขนมจีนมาฝากแต่ละครอบครัวนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักครอบครัวเนาะพี่น้องถ้าบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะก็เฮ็ดส่ำ ส่ำทรัพย์ส่ำเฮามีหั้นแหละเนาะพี่น้องส่ำกำลังทรัพย์เฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ทั่วบ่ถึงก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องสุดหน้าสุดในก็บ่มีแต่ขนมจีนนี่แหละพี่น้องเนาะก็สิมีหลายอย่างหลายแนวนั่นแหละมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องไปซะพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเดี๋ยวเขา ลงไปหาทางน้องไซกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไป อ๋อลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปอตุเอ้ายังบ่นั่งยังอยู่ในหันบาทนี่ บ่ นั่งเกลือหมูบ่ ปอ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาฮอดก็กอดหมูหนาวแห้งแล้วเบิ่งนี่เนาะเอานี่ไหมเนี่ยโอ้
โดย
หมูคือเป็นตาแพงแท้อันนี้ ไผซื้อให้หมูเจ้านี่
บ่าวบุญสารวัตร
บ่าวบุญสารวันโอ้
บ่าวบุญวันป่า
บ่าวบุญวันป้า
โดยบ่าวบุญสารวัตร
ว่า ว่าดีๆได้ <laughs> คนละคนได้เนาะ
ยังบวชอยู่ โดย
มาตองเฮียนเนาะ
โดย
มาแต่ด้นแล้วบ่
โดดแล้ว
โอ้ โดยมันยังคือตบคือถนอมมันแท้นี่นะมันแตกเด้ ตัวนี้ห้ำแตกโคบมาได้แต่ท้อง <laughs> คือห้ำแล้วว่าบ่ได้เกลือหยังหรอว่าหมูเจ้านี่
<laughs> ยังบ่ได้เกลือ
<laughs> ยังบ่ได้เกลือ
ค่อยเกลือแล้ว50บ่หลายให้
อ๋อบ่ลายเกลือแล้ว50 ข่อยมีห้ำเด้ข่อยบ่ได้เอาอันอื่นได้เกลือ
โดย
<laughs> ข่อยมีห้ำในหมูหมูกินห้ำเหรอวะ
เอาเกลือ กินมันกินเงินหมู
มันกิน บ่
บ่มีคนเกลือแล้วหมูนี่
เบิ่งเอ้านี่น่ะมันอิ่มแล้วอีเด้
บ่อีบมาใส่เงินมันบ่ตก
ข่อยสิเอากระปุ้นนี่แหละเกลือมันหมูเจ้า
<laughs> เกลือคอยแล้ว
อันนี้เกลือเจ้าบ่
โดย
หมูกินห้ำเนาะหมูเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิไปเอาห้ำในหลังรถเด้อมาเกลือหมูเจ้าเด้อ
โดย
ได้อีนี่
เกลือทำมันก็อิ่มแล้ว
เกลือห้ำมันก็อิ่มเนาะ
โดยเกลือเงินมันก็บ่อิ่ม <laughs>
เบิ่งยอเบิ่งดูเบิ่งขอยอเบิ่งเนี่ยหนักซำได้แหละเป้าหนักอีหลีนี่เนาะ เต็มแล้วอิ่มแล้วมันหนักแล้วเนี่ยครับมันอิ่มแล้ว
เว้ยบ่ได้หนักนะหมูมันก็ต้องหนักเป็นปกติใช้เงินยังสิหนักก็ได้ติ
<laughs> ยังบ่อิ่ม มันหนักแล้วเงินเต็มแล้วนะเบิ่งในคาปอกคาปากอยู่ยังบ่เต็ม
บ่ เต็ม
ใช้ปิดปากมาดูอ๋อ หั่นน่ะมันอิ่มแล้วที่ไหนยังจะรออยู่นี่
มันบ่อิ่มค่อยใส่เงินมันติด
ใส่เงินกินนี่
โดย
<laughs> ข่อยว่ามันเต็มแล้วข่อยว่า
บ่
มันอิ่มแล้วข่อยว่ายังบ่อิ่มบ่
ยัง
ยังบ่อิ่ม
โดย
ป้าจะขึ้นไปเกลืออยู่เทิงหมูไปเกลืออยู่นี่มันหนาวไป
โดย
ไป เกลืออยู่เทิงมันจังตุ่มผ้าห่มให้มันเนาะ
โดย
โตขึ้น เฮ้ยมันหนาวอยู่นี่บ่ได้เด้ ขึ้นไปเกลืออยู่เทิงว่าซั่นซะ
นะ
โตทางนี้เฮ็ดหยังเด้สบายดีเด้อล้างถ้วยบ่
ทางนี้นอน
ทางนี้เพิ่นนอนน้องโอ้คนน้อยเพิ่นนอน
บ่ได้นอน
คนน้อยเพิ่นนอนเอาอันนั้นออกเด้ออย่าว่าปกหูดังหายใจบ่ได้เด้
<laughs>
ปกหูดังคนน้อยนึ่งข้าวบ่ ทางสาวดาวเพิ่นพี่น้องล้างถ้วยเนาะ พี่น้องเอ้ย อุ่นแล้วบัดนี้เนาะหมูนี่คือสินอนกอดซุมื้อได้เนาะเบิ่งนี่
โดย
<laughs> นอนกอดตลอดเลย ระวังเด้อระวังเสียเด้อหมูแล้วมันหลักไปได้บ่เฮ็ดคอกให้มัน มันหลักไปอันไปหาผู้สาวไปหาผู้ชายระวังเด้เนี่ย
แน่
ย่านบ่เห็นหมูนี่ให้ดอกก็เบิ่ง <laughs> หมูอย่าไปหาโตตัวผู้นะหมูตัวแม่ <laughs> แล้วแหละนี่บ่เฮ็ดคอกให้มันไปหาผู้บ่าวเนาะ
ไปหาผู้บ่าว
หมูกับพุ่นน่ะโตสีชมพูคักอะไรพี่น้องเจ้าเองบ่เลือกเองหรือว่าเพิ่นเอามาให้เอง
โดย เขาเอาให้
ทางบบุญเอามาให้เองเนาะ
โดย
โดย โอ้ทางน้องเพิ่นก็นอนคักอีหลีนี่เนาะ
โอ้ย
มื้อวันหยังมื้อนี้
วันพฤหัส
วันพฤหัส
โดย
มื้อวันศุกร์มื้อเนาะ
โดย
มื้อวันศุกร์มื้อหน้าก็วันเละแล้วบัดนี้วันศุกร์วันเละเนาะมื้อนี้วันเฮิมมื้อนี้เนาะ เฮิมมื้อนี้ก็สิศุกร์เลย
มื้อวันศุกร์
มื้อนี้ศุกร์มื้อนี้เฮิมมื้อนี้เนาะ
โดย
เอ้ามันก็สิศุกร์เลย <laughs> มันก็เฮิมซะแล้ววะ
มื้อนี้วันลุงเฮิม
<laughs> ลงเฮิมมามื้อนี้
มื้อนี้มื้อลุงเฮิม
เกลืออาหารหมูเจ้าเกลือแล้วบ่ผู้เจ้านะฮะ
ยัง
ยังบ่ได้เกลือผู้เจ้าเอา
ไม่ได้เกลือ
ได้สิอิ่มซะหมูนี่ให้แต่ทางทีมงานเกลือให้เจ้าบ่เกลือเองบ่
<laughs> ใส่เกลือเองแล้ว
เออ เจ้าก็ต้องเกลือเองเลย
เฮ้ยหัวโลน
<coughs> ใส่ผมให้มันดิ
บ่มีผม
มีเนาะ ไปใช้ทางยายเพิ่นไปใช้มัน
จากแล้วแม่
ไปตลาด ไปตลาดเพิ่นเฮ็ดหยัง
อยู่ตลาด
อ๋ออยู่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นแหล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย ช่วยเพิ่นสิกข้าวสิกน้ำทางสาวดาวเพิ่นพี่น้องเนาะทางแม่น้องไซเพิ่น <coughs> เฮ็ดกินหยังมื้อนี้
กินปิ้งไก่เซโน
อ๋อปิ้งไก่เซโนทาง อาจารย์เฮาบ่แม่นบ่ทางบ่ผู้บ่แพ้มาให้
ฮู้
ซื้อแนวใดอ๋อ
บ่าวลาว
บ่ลาว
สตูดิโอ
ข่อยเด้ซะ ข่อยเด้แน่บ่จื้ออ่านเบิ่งนี่ <laughs> เบิ่งแต่ไทย
ชื่อแล้ว
ฮะบ่จื้อ
ชื่อ
เอาซื้อแนวใดอ๋อ
จากแล้ว
<laughs> จักแล้วเอ้ยนี่ลืมกันแล้วบาดนี้เนาะ บ่รีบ่จื้อ บ่จักเลยใช้โทรศัพท์ข่อยนี่แหละ
ไป
ข่อยซื้อได้อ๋อ <laughs> บ่จื้อ แล้วใช้โทรศัพท์เจ้าได้แล้วบ่ ฮะ
ได้
ได้แล้วเอา ลงซิมลงเบอร์แล้วหรือบ่
ยัง
ยังเอ้าคือแต่โดนเลยยังคือบ่เห็นเอาลง
เบอร์เขาใส่แล้วแต่
ใช่แล้วแต่
ยังบ่ได้ลงทะเบียน
เอายังบ่ได้ลงทะเบียน
คือเก่า
คือเก่าเนาะบ่ได้ลิ้นได้คือเก่า
เบิ่งก็บ่ได้
เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งก็เบิ่งโทรศัพท์ละแหละสำเร็จก่อนดินจี่แหละถือม่วน <laughs> สำเร็จก่อนดินจี่
<laughs> ถือโซมูซื่อๆโดย
ซื้อบ่ซื้อบ่ หมู่เห็นก็โอ้ได้โทรศัพท์เลยเนาะ
อืม
โดยเอาให้ทาง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
ข้าวปุ้นเคยกินอยู่บ่ข้าวปุ้น เคยกิน
เคยกินอยู่
แต่โดนแล้วเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่เคยกิน กินอยู่ไส
เข้ามาขาย
เอามาขายบ่อ๋อ อันนี้คือทางเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดเองแม่ข่อยเองหั่นแหละเฮ็ดทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สมทบมา1,000 บาทเฮ็ดข้าวปุ้นไปให้แต่ละครอบครัวพี่น้องเนาะไปเยี่ยมไปยาม พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ทอกใส่ถ้วยกินแล้ว
เอาลองเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งเอาชิมเบิ่งชิมเบิ่งเอาชิมเบิ่งถุงหนึงเอาชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
โดย อ๋อเอาถ้วยใหญ่เอาไม่ถ้วยเลย
เป็นจังได อ๋อเค็มก็ให้บอกจางก็ให้บอกเด้อ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง <laughs> ตีโลดบ่เป็นหยัง ข่อยมักคนตรงๆข่อยน่ะแซ่บคือแซ่บบ่แซ่บก็คือว่าบ่แซ่บ เออ โอ้เอาแขวกัดเลยหอมบ่
หอม เลย
น้ำปลาพี่น้อง
คือสิแซ่บเนาะ
บ่ทันได้กินซ้ำยังบ่ทันได้กิน
คือสิแซ่บ
อ๋อคือสิแซ่บเนาะ
โดย
อาจบ่แน่บางทีก็บ่แซ่บก็มี
แซ่บแหล้ว
แต่บุญมีได้กินฝีมือแม่ข่อย ทางน้องไซเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แล้วนะ
สีมือ เฒ่าแม่อยู่สะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ให้ทางน้องไซอยู่
แม่นะบ้าวบ่
ฮะ
แม่นะบ้าวบ่
แม่น แม่ข้อยเอง จวดระวังเฮีย
นำข้าวปุ้นน้อยเนาะ
เอาน้อยบ่ อย่ามันเค็มเด้เด้มีอยู่
พอดีอยู่
ใส่หลายมันเค็มเด้ หรือว่าจะมักน้ำหลายบ่เอาน้ำหม้อหนึ่งเด้อเจ้าเด้ <laughs> น้ำหม้อหนึ่งใส่เจ้าอีก
<laughs>
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
พอดีแซ่บ
พอดีแซ่บสิ
พอดีพอดีเอ้าบ่มีบ่วงบ่ ใส่บ่วงไปไปเอาบ่วงมาซด เอาไม้ถูอย่ามันคิดสายตากันเด้ <laughs> ซักๆให้มันหมุนก่อน บ่ได้เด้แบบนี้ เอาให้เพิ่นซิมก่อนพี่น้องให้น้องไซกับทางแม่เพิ่นซิมเบิ่งเนาะว่าเป็นจังได ระวังหลับตาเด้ออย่ามืนตาเด้อเวลาขี้มัน
<laughs> หลับตานะไม่ได้ FC
เอ อเอาเอิ้น FC กินนำมาเด้อ FC โอ้กินเป็นแต่แซ่บแท้อันนี้
ครับ
พอดีแซ่บอยู่บ่
ครับ
โอ้แซ่บอยู่เอากินซะแซ่บก็ถ้าว่าบ่แซ่บก็บ่กิน <laughs> โอ้กินเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ อ๋อต้องบ่ใส่กระโตกบ่เดี๋ยวมันเหี่ย หมุดตึกดิ โอ้ป้อนแม่เพิ่นอีกพี่น้องโอ้เจ้าอันนี้บ่ได้บอกไปเลย โอ้เจ้าก็แพงอยู่บ่แม่เจ้าแพงหลายเนาะ
แฮะ
สมมุติเห็นแม่เจ้าเฮ็ดเวียกหนักๆนี่
ซอย
ก็เรียกว่าแล่นนี้ <laughs> เห็นแม่ หิวน้ำหิวในว่าแล่นนี้บ่ได้เด้แบบนี้
<laughs>
ล้างถ้วยล้างบ้วงก็ แล่นนี้ <laughs> ไผสนึ่งข้าวนี่
ล้างอยู่บางเทื่อก็ล้างบางเทื่อก็บ่ได้ล้าง
เอาบางเทื่อก็ล้างไผสนึ่งข้าวนี่เอาไผนึ่งข้าว
แม่
อ่าน
แม่เท้า
<laughs> คือว่าอ๋อบัดมื้อใดทีมงานมาก็บ่ว่างเนาะก็ให้ทางแม่เพิ่นนึ่ง
เลย
มื้อใดที่ว่าทีมงานบ่มาก็ซอย เอากินนำกันกินนำกัน
กิน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาลืมถามเจ้าเจ้ากินได้ซะบ่ ฮะ
กินได้คือก็เคยกินมา
กินได้บ่เจ้า เฮ้ยอย่าว่าบัดผิดข้อยก็
เขาบ่ได้ใส่ปลาแดกบ่ใส่หยัง
โอ้ยใส่ได้ บ่ได้ได้กินปอจะกินจะคำกินนี่ มีหากไม้อยู่บ่
มี
เดี๋ยว
มี
สมมุติพิษมานี่แก้ได้อยู่บ่ ฮะ
เขาก็เคยกินอยู่
จักเลย บ่อันช่วงเจ้าได้ลูกมาเจ้ากินอยู่บ่เลย
อันนี้บ่
แม่นก็ข้าวปุ้นนี่
กิน
กินอยู่บ่โอ้ยดีเพราะว่าตกใจเบิดพี่น้อง
โดย
<laughs> ย่านได้อย่าไปโทษได้ไปบ่ได้ได้เนาะ โอ้พี่น้องลืมถามพี่น้อง เจ้าก็พอสิกระตุ้นเขาแหน่จักหน่อย <laughs> ว่ากินได้กินได้แล้วก็ลืม เอากินได้ก็กินซะ
โดย
ห้ามห้องแล้วว่า
โดยไปค่ะ
หับประ
ให้ไหม
ไผ
แล้วยืมถ้วย
อ๋อ
บ่อะไร
หับประกันเด้อหับประกันแล้วว่าเจ้าเห็นเรากินอยู่บ่ซะช่วงเราได้ลูกนี่กินกระปุ้นนี่
กิน
เห็นกินอยู่เนาะเอากินซะเอ้า
จักแล้ว
บ่ได้อีกบัดนี้ <laughs> จังนี้บ่จักเลย
คอยบ่ได้อยู่เฮือนคอยไปเฮียนคอยซื้อนั่นได้
ไปเฮียน ทางสะดาวกินอยู่เนาะ
โดย
ช่วงหลังๆนี่ เอากินซะคือเดี๋ยวว่าบ่เคยกินนะ
บ่เป็นหยังละติได้เดือนปลายแหละ
แม่ซื้อบ่แม่
อ๋อเดือนป้าแล้วเนาะ ข้อยก็ย้านคือกันเด้พี่น้องเอ้ย เป็นโทษมา บ่ได้เรื่องนี้
เอากินเลย
เอากินเลย <laughs> ตอนนี้ยังป้อนใส่ป้อนใส่ทางนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้
กินคำใหญ่ๆ
มาแอบแบวตอนนี้เนาะ มาช่วงนี้ช่วงหวานช่วงนี้ <laughs> โซยพี่น้องเบิ่งว่าซั่น
มาโซให้พี่น้องเบิ่ง
เราก็ฮักแม่เราอยู่เราก็เนาะทางน้องไซเราก็ได้พี่น้อง
แซ่บๆนัวๆ
สมเชยสมเชย
มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
กินกระปุ่น
เพิ่น กินอิ่มแล้วจังเอิ้นเด้อ
<laughs> กินกระปุ่นบุญแล้วจึงค่อยเมื่อว่าซั่น <laughs> ทางน้องไซกินกระปุ่นบุญแล้วจึงค่อยนอนน้องไซ <laughs> กินแล้วก็นอนเนาะเจ้านี่
บ่ได้นอนแล้วจังหน่อยก็เอาข้าวเป็ดอีก
เกลือเป็ดบ่บาดนี่
โอ้ย
โอ้ บ่สิเบิ่งเพิ่นเกลือเป็ดกับบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิไปเยี่ยมไปยามทางพี่น้องเอาไปกระปุ่นไปแจกแต่ละครอบครัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่น้อยก็ได้อย่ามันบูดเด้เนาะเฮ็ดแต่เช้าโอ้โหใครได้แต่อากาศเย็น ก็แม่นอากาศบ่เย็นเรียบร้อย น้องไส้เจ็บท้อง <laughs>
<laughs>
ไปได้บ่ได้บูดดิ
บ่
โอเคซะ
แซ่บอร่อย
อ๋อแซ่บอร่อยบ่เสียที่แต่บ่มีบักพริกกะปิจะเคยกัดอยู่บ่
เคยแล้ว
อยู่โรงเรียนขายอยู่บ่โรงเรียน
บ่
บ่เคยขายแต่ว่าเพิ่นมาขายมีบักพริกกับกะปิอยู่บ่ มาขาย บ่มีเนาะมีแต่ซื้อเองกินเอง
มีแต่แบบนี้ค่ะ
อ๋อมีแต่แบบนี้เพิ่นเฮ็ดทงเท่าไหร่นะ
10,000
10,000บ่
เดี๋ยวนี้สิบสองแล้ว
โอ้
อันนี้ก็12แล้ว
เดือน12เนาะ
ข่อยเมื่อยกินหมี่
กินนี่
เขาเบิ่งแห้งก็ได้
<laughs>
คันเขาเบิ่งข่อยกิน
เออ
ข่อยเอาแค่สองหน่วยสามหน่วยกิน
เออ โอ้
เมื่อเฮือนจนสิให้
<laughs> มาแต่อยากโซหมู่เนาะมาเฮือนมาให้ลักให้อยู่เฮือนเอ้ยตายแล้วอันนี้
ปากจนเบิ่งนิดหน่อย
รับลมคมในแล้วบัดนี้ <laughs> กินอยู่ห้านสัตว์ใส่สดใส่กัดใส่กัดใส่มาเฮือนนั่งให้คนเดียวโก้ยแล้วกันบาดนี่ อ้ายบ่ได้บ่ได้น้องไซนี่ ทางหน้านี่คือแก่งคือแข็งทางหลังนี่ให้อยู่เฮือนผู้เดียว เอากินเท่านั้นบ่กินนำกันได้ไหม
กินเลยกินเลยจ้ะ
คือบ่บวงมาสดกินนำกันหรือว่าย่างเข้าตากันบ่หรือว่าจั่งใด
ยานผู้หนึ่งจี้ตาผู้หนึ่ง
เออ เอาให้ทางน้องเพิ่นป้อนซะเอา
กิน
พี่น้องเอ้ย ต่อ ความน่าฮักสองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
ว้าว
ทางน้องชายเพิ่นก็แพงแม่เพิ่นอยู่ได้อีกเนาะ มีหยังก็แบ่งได้เงินก็แบ่งแต่เปอร์เซ็นต์หลายให้แม่นน้อง
<laughs>
<laughs> แม่นน้องชายเปอร์เซ็นต์หลายได้เงินมาได้ก็แบ่งได้เราก็ได้โอ้เราก็บ่ได้ขี้เหนียวขี้ถี่เด้อน้องไซเราแบ่งได้ เออ
แบ่งแต่
นะเปอร์เซ็นต์หลายกว่า
<laughs> แม่ก็คือกัน
น่า กันเนาะช่วงนี้ก็ป้อนหมู บ่มีแมวเนาะป้อนแมว
บ่มีแมว
จะมักหมูหรือมักแมวอ่ะสมมุติมีเป็นรูปปั้น
มักแมว
มักแมว
มักเมิน
มักเบิดเนาะ
โดย บ่หยอกซื่อๆยานบ่าวบุญปันปาเราเครียด
<laughs> มักเบิดหั้นแหล้วเนาะ
โดยหมูนี่แหละงาม
หมูนี่แหละงามมันก็น่าฮักอยู่เดะ
คันนาบ่าว มักหมูข่อยก็บ่ กับงามหมดบ่าวบุญมักหมูนาบ่าวมักแมวข่อยก็บ่มักหมด บ่าวผู้หนึ่งผู้หนึ่งเสียใจ
<laughs> แม่นแม่น แม่นแหละ ทุกเรื่องเราก็เอาเนาะ เพราะว่าหมูเราก็น่าฮักได้ผู้ <coughs> ผู้ พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเค สาทางบ่าวน้อยก็สิป้อนหมูเพิ่นก่อน เกือหมูเพิ่นก่อน จักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้อง
โดย
เออ เพราะว่าหมูเพิ่นอายุยืนแหน่จักหน่อย <laughs> หมูเพิ่นก็ช่วงนี้ก็ขาดฮำเลยเนาะ
โดย
เออ <laughs> ขาดกันเนาะ คนก็ขาดคือกันผู้ ตอนนี้ก็ได้ เกือหมูเกือคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ ฮำเหลือถุงหนึ่งเด้อ ฮำนี่เด้อ ข่อยบ่หลายเด้อ ฮำข่อยเด้อ
โดย ขอบใจ
ป้อนเองเด้อ ป้อนเอง ป้อนเอง เออ ทางน้องเพิ่นเกือเองซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ปากคือหอมแท้นี่ฮะ คือบ่เจาะออกอีกเนี่ยเป็น <laughs> ลองเบิ่งดู ลองป้อนเบิ่งดู มันสิกินได้บ่ ฮำถุงน้อยพี่น้อง ฮึบ ฮึบ เข้าบ่ เรียบร้อย ฮากสาดออกไปจัก <laughs> แค้นฮำ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วบ่ โอเคซะ เอาทางดาบ่าวก็สิกลับก็เด้อบัดนี้เด้อ โดย กินแล้ว กินมาแล้วก็มาเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิไปเอาข้าวปุ้นไปให้พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุคนนั่นแหละ แต่ละครอบครัว โดย อ่ะ สบายดี สบายดี โดย ขอบใจ โดย อ่ะ โอเค สำหรับพี่น้อง ทางบ่าวน้อยกับบ่าวพร แล้วก็ทางทีมงานเฮาก็ไปเข้าบ้านบ่าวเอสต่อเนาะพี่น้อง ไปเยี่ยมไปยามพ่อน้องเอส แล้วก็ครอบครัวเฮือนใกล้เคียงข้างนั่นแหละเนาะ ว่ามีไผมีไผพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวน้อยก็สิแจกไปเรื่อยๆ เนาะ ข้าวเบิดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โอเค สำหรับพี่น้อง พบพ้อกัน EP หน้า สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี